มัดหัวใจยัยซุปตาร์นะครับผมก็เป็นละครเรื่องแรกของผมด้วยก็ดีใจมากๆเพราะวันนี้เราก็ได้มีโอกาสเจอพี่ๆนักแสดงก็เจอพี่ๆทีมงานทุกๆคนเลยครับผม
เออ อืม อ่าฮะ feel มันแตกต่างไหมกับซีรีส์ที่ผ่านมา
เหมือนรับ จากที่ เราเคยเล่นมา
ผมว่าแตกต่างนะครับเพราะว่าอย่างตอน
อืม
ธารไทป์ The Series เนี่ยเรา ปานบวงสรวงแต่ว่าพี่เพื่อนอุ้ย
อ่ะไม่เป็นไรค่ะ
ไม่เป็นไรลูก
พี่ๆเพื่อนๆนักแสดงที่มาบวงสรวงกับเราด้วยเนี่ยก็จะเป็นหน้าใหม่ทั้งหมด
เจ็ดเดียว
อ่า
แต่ว่าพอมาครั้งนี้เนี่ยเราได้มาบวงสรวงร่วมกับพี่ๆนักแสดงที่แบบเขาเคยผ่านผลงานการแสดงกันมาหลายเรื่องแล้วเราก็ตื่นเต้น
อ่า อ่าจริงๆมันกดดันไหมพอมันขึ้นชื่อเป็นโอ้ละครยาวอะไรแบบเนี้
เอามา เครียดอะไรอย่างเงี้ย
โอ้กดดันครับ
ย อืม
กดดันมากเพราะว่าด้วยบทด้วยอะไรต่างๆด้วยตัวนางเอก <laughs> ด้วยที่เป็นพี่เจนนี่ด้วยเราก็ค่อนข้างมีความกดดันนิดนึงแต่เราก็จะพยายามทำให้เต็มที่ครับ
อ่า
เห็นว่าเราเจอพี่เจนนี่เราชมว่าเขาหน้าเด็กมาก
ใช่ครับตอนแรกเจอครั้งแรกผมตกใจเลยครับ
เป็นไงคะ moment แรก
มาวันแรกพี่เจนนี่มาหน้าสดเลยครับแล้วพอเห็น
เออ
เฮ้ย
<laughs> แบบนั้นเลยเหรอ
หน้าเด็กกว่าผมอีก อะไรอย่างเงี้ยครับ
เออเออเหมือน
ใช่ แต่พี่เจนนี่ดูแลตัวเองดีมากครับ
เออ
จริงๆได้ยินแบบข่าวก็แบบเขาเหมือนแบบประมาณว่าเป็นคนแบบทำงานเก่งอะไรอย่างเงี้ยเราแบบยิ่งกดดันอะไร
ใช่ครับผมได้ยินมาว่าพี่เจนนี่เป็นคนที่เป๊ะเรื่องการทำงานมาก
อืม
อืม
เราก็ต้องเป๊ะตามเขาครับเพราะว่าเราก็ไม่อยากมาถ่วงพี่เขาเหมือนกัน
อืม อืมอืมส่วนตัวเราไปเรียนอะไรเพิ่มเติมบ้างไหมฮะ
เรียนแต่งหน้าครับ เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆในเรื่องนี้ครับผมเพราะว่าในเรื่องเนี่ยตัวผมจะรับบทเป็นช่างแต่งหน้าครับผมที่มีฝีมืออันดับต้นๆของประเทศด้วยแล้วก็เป็นเหมือนกับเป็น
เออ เออ เออ
ยูทูบเบอร์ที่ทำเกี่ยวกับเป็นพวก
เออ
beauty blogger อะไรพวกนี้ด้วยเราก็
เออ รีวิว
ใช่เราก็ต้องมีจริตในการรีวิวหรือว่าในการแต่งหน้าอะไรต่างๆด้วย
เออ เออเราลองเออ
จริงๆอยู่บ้านแอบนั่งแต่งหน้าตัวเองซ้อมอะไรอย่างเงี้ย
ซ้อม
ก็มีครับมีแบบบางทีมือก็ไปอะไรอย่างเงี้ยก็มี
เออ
จริงๆจริตมันต้องเบอร์ไหนอ่ะมัน
อะไรนะครับ
ต้องเบอร์ไหน
จะต้องแบบว่า
เออ
เอาจริงๆมันจริตของ
นิ้วก้อยมา
เออเออไหนลอง
มันก็จะต้องมีนิดนึง
จับแปรงจับแปรงเออ
ครับแล้วก็ประมาณนี้
อ่าอ่า
ก็จะ
เออ
แล้วอุ้ยทำแล้วก็เขิน
เออเอออ่ะพอต้องไปเรียนพอมันแบบเริ่มมี skill แล้วตอนนี้แต่งหน้าเองได้ไหมฮะ
ถ้าแต่งเองก็อาจจะได้ครับผมแต่อาจจะใช้เวลาค่อนข้างนานมากๆครับผม
เออ อ่า แต่แต่งให้คนอื่นได้
พอได้ครับ
อ่ะแล้วตอนที่แต่งให้พี่เจนนี่เป็นไงบ้าง
เออ
ก็ผมก็แต่งไปแล้วก็พี่เจนนี่ก็ช่วยดูไปด้วยว่าแบบเอ้ยมันโอเคหรือเปล่าหรือว่าตัวนี้ผมใช้ถูกหรือเปล่าอะไรเงี้ยพี่เจนนี่ก็คอยบอกด้วยครับ
กับว่าอะไรง่ายสุดในการแต่งหน้าที่เราได้เผชิญมาแล้ว
เออ
ง่ายสุดเหรอครับผมว่าทาครีมครับ
อันนั้นไม่ใช่แต่งหน้า
เขียนคิ้วหรือว่า
เออ
ดัดขนตาอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
เออ
ไล้จมูกอะไรอย่างงี้
มันเริ่มจากรองพื้นแต่งหน้า
เขาเรียกว่าอะไรครับปัดแก้ม
อ่า
ปัดแก้มมาปัดแก้มง่ายสุดแต่ว่าที่ยากที่สุดเลยสำหรับถ้าทำให้ตัวเองนะครับจะเป็นการติดขนตา
อ่า
จะยากมาก
แล้วถ้าทำให้
ทำ
เราติดขนตาให้ตัวเองด้วยเหรอ
คนอื่น
ใช่ครับ
ก็ไม่เห็นรู้เลยทั้งติด
ใช่ครับเพราะว่าตอนไปเรียนเราก็ต้องมีแบบฝึกติดขนตาตัวเองด้วยแบบกว่าทากาวแล้วก็แบบ
เออ
เล็งกระจกอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเล็งยากครับผมแต่ถ้าเกิดแต่งให้คนอื่นน่าจะเป็นเรื่องตาครับ
เออ
พวกทำบล็อกตาอะไรพวกเนี้ยครับผม
อืม อืมอืมอืม
ณวันนี้ความกดดันมันลดน้อยลงแล้วหรือยังกับการที่มันแบบคนคาดหวังเราเยอะมาก
ก็รู้สึกชิลขึ้นกว่าตอนแรกนะครับเพราะว่าตอนแรกเรามาแบบศูนย์เลย
อืม อืมอืมอืม
เรื่อง skill อะไรต่างๆในการแต่งหน้าในเรื่องอะไรพวกนี้เราศูนย์เลยแต่ว่าตอนนี้เราก็พอเริ่มจับทางได้แล้วแล้วพอมีโอกาสได้ไปเวิร์กช็อปกับพี่เจนนี่แล้วก็พี่ๆนักแสดงคนอื่นด้วยเราก็รู้สึกว่า เราเริ่มมาถูกทางแล้ว
อืมเรารู้สึกไงคำว่าตอนนี้เป็นพระเอกช่องสามแล้วฮะ
โอ้ดีใจครับเพราะว่า เราก็เห็นพี่ๆเขาแบบในทีวีมาตั้งแต่เด็กๆแล้วแบบเราก็ติดตามช่อง3มาตั้งแต่เด็กๆแล้วด้วยเราก็ได้เห็นพี่ๆพระเอกในหลายๆเจนมาด้วยแต่ว่าตอนนี้เราได้มีโอกาสมายืนอยู่ตรงนี้เองก็ดีใจมากๆเลยครับ
มันเหมือนนับหนึ่งใหม่
เห็นว่าแม่เรา สมใจมากกับการที่เราได้เป็นพระเอกช่องสาม
ใช่ครับผมเพราะว่าแม่ผมก็เป็นแฟนช่อง3เหมือนกันครับ
อืม เออ
เหมือนสานฝันความฝันแม่อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับผม <laughs> สานฝันตัวเองด้วยครับผมก็เป็นอีกหนึ่งก้าวสำคัญในการทำงานของผมเหมือนกันครับ
เหมือนมันต้องเริ่มนับหนึ่งใหม่
เออ
ใช่ครับเพราะว่า ซีรีส์กับละครเนี่ยมันค่อนข้างจะแตกต่างกันครับผมทั้งเรื่อง ความลึกของบทหรือว่าเนื้อเรื่องเรื่องราว story อะไรต่างๆมันจะมีความยาวแล้วก็เข้มข้นมากกว่าเราก็ต้องทำการบ้านให้เยอะมากกว่าเดิมด้วยครับ
อืม อืม
อย่างวันนี้คือ food truck ตั้ง28คันเป็นยังไงบ้าง 27
27 ครับ
27
แฟนคลับมา support ถึงวันนี้เราสบายใจมากขึ้นไหมเพราะก่อนหน้านี้มันอาจจะมีข่าวว่าแฟนคลับไม่เห็นด้วยอะไรแต่วันนี้คือเขาพร้อมก้าวไปกับกลัฟแล้ว
โหดีใจครับผมแต่ว่าเอาจริงๆพี่ๆแฟนคลับผมส่วนใหญ่ผมว่าก็น่ารักทุกๆคนอยู่แล้วครับผมพี่ๆเขาก็แบบพร้อมจะ
อืม
support เราอยู่แล้วเวลาเราจะไปทางไหนหรือว่าอยากจะลองทำอะไรเนี่ยพี่ๆเขาก็พร้อมที่จะแบบคอย support คอยดูแลเราอยู่แล้วครับ
อืม
คือเขาสนับสนุนในสิ่งที่เราเลือก
ใช่ครับผม
อืม
แล้วความตื่นเต้นของเขากับงานชิ้นนี้ของกลัฟเป็นไงบ้าง
อ้าว
ความ
แฟน
เต้นพี่ๆแฟนคลับผมว่าพี่ๆเขาตื่นเต้นมากๆเลยนะครับเพราะว่าจากที่เห็นแบบกระแสในทวิตเตอร์อย่างวันนี้ครับงานบวงสรวงแบบ
ระดับหนึ่ง
เรายังไม่ได้เริ่มบวงสรวงกันเลยแต่ว่างานบวงสรวงก็คือขึ้นเทรนด์ที่
ๆค่ะ
ระดับหนึ่ง
1 ไปเลยก็ดีใจครับ
อืมแล้วยังเขามีของขวัญอะไรเป็น
มีพรุ่งนี้ก่อน
เริ่มต้นให้เราสัก อะไรแบงค์อะไรมาไหมคะ
หมายถึง พี่ๆแฟนคลับใช่ไหมครับ
ใช่
มีแบงค์มาไหมครับวันนี้
ไม่มีเขาเปลี่ยนเป็นฟู้ด
ไม่มีไม่มีมีแต่ฟู้ดทรัค
ทัก แบงค์พรุ่งนี้
พักก่อนแล้วครับเรื่องแบงค์เพราะว่าทุกงานเลยครับผม
อ๋อ
เออ
เออ
อ่ะหลังจากนี้พอเข้ามาอยู่ช่องสามแล้วมีงานอื่นๆได้ทำอีกไหมคะในช่อง
อ๋อในช่องเหรอครับตอนนี้ก็มีแค่ละครเรื่องนี้แหละครับผมถ้าเป็นที่ช่องนะครับ
อืม อืม อืม
แต่ว่าถ้าเป็นข้างนอกก็อาจจะมี
อ่า
อีกครับผม
อ่า
อ่ะเดี๋ยวจะมีงาน
โปรเจกต์วันเกิด
ม
วันีเกิด
ครับมีคอนเสิร์ตของ งานวันเกิดครับผมที่เราจัดในโอกาสวันเกิดของเรานะครับในวันที่4ธันวาคมนี้ครับก็
อืม
มีทั้งร้องเล่นเต้นอะไรต่างๆครบรสเลยครับผม
เตรียมมาแค่ไหนคะ
เตรียมงานไว้ถึง
โอ้เตรียมมาตอนนี้น่าจะประมาณ 70% ได้แล้วครับ
อ่า
อืม
คนจะมากน้อยขนาดไหนคะเพราะด้วยช่วงโควิดด้วยเนาะ
ออนไลน์
มันเป็นออนไลน์ครับผม
เอาจะเอาโทษทีจ้ะ
อุ้ยไม่ฟังกันเลยอ่ะ
เท่าไหร่ก็ได้เนาะเท่าไหร่ก็ได้
เออ
unlimited อ่ะพี่ปุ้ยเออ
เออ คือด้วยความที่มันจะต้องมีแฟนต่างชาติมาดูด้วยจะต้องเตรียมสำหรับแฟนๆต่างชาติด้วยไหม
เออ
ใช่ครับเราก็จะมีเพลงที่เป็น part สำหรับพี่ๆแฟนคลับต่างประเทศด้วย
อ่า
ครับผม
จริงๆแบบเหมือนได้เช็ค feedback จากแฟนคลับต่างประเทศด้วยไหมว่าการที่เรามาเล่นละครช่องสามเขาว่ายังไงบ้าง
เอาจริงๆพี่ๆแฟนคลับส่วนใหญ่เขาก็เห็นด้วยนะครับเขาก็มองว่ามันก็เป็นอีกหนึ่งก้าวในการที่แบบเราจะพัฒนาในการแสดงหรือว่าในการทำงานในวงการบันเทิงของเราไปอีกขั้นพี่ๆเขาก็แบบพร้อมจะ support เราอยู่แล้วครับ
อืม โอเค
โอเคนะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณพี่กัน
ขอบคุณนะครับขอบคุณ